หมอสิริขวัญ ปัญญาศิวนิชนะคะ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ ความบกพร่องนะคะที่พบได้หลังจากที่เป็นหลอดเลือดสมองค่ะ ก็จะมีนะคะแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ ชาครึ่งซีกนะคะ หรือมีอาการเซนะคะ เดินเซค่ะ แล้วก็มีปากเบี้ยวนะคะ หรือว่าพูดไม่ชัดค่ะ หรืออาจจะการสื่อสารความหมายผิดพลาดนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจคนที่เขาสื่อ แล้วก็สามารถไม่สามารถที่จะพูดออกไปให้เข้าใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะยังยังมีอื่นๆนะคะ เช่นการกลืนลำบากนะคะ ทำให้กลืนอาหารไม่ได้ กลืนน้ำไม่ได้ มีอาการสำลักนะคะ นอกจากทางร่างกายแล้วอาจจะมีทางจิตใจร่วมด้วยนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ป่วยหลอดเลือดสมองอะค่ะ หลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยอาจจะมีภาวะซึมเศร้าตามมาได้ค่ะ ถ้าผู้ป่วยนะคะมีโรคหลอดเลือดสมองแล้วนะคะ จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้หรือไม่นะคะ ก็จะต้องมีการประเมินนะคะ แล้วก็วางแผนการรักษานะคะ โดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ นักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ร่วมกับผู้ป่วยและญาตินะคะ ว่าเราจะต้องฟื้นฟูไปในแนวทางไหนนะคะ โดยที่นะคะ ทีมเราก็จะมีทั้งการออกกำลังกายนะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จะการช่วยเดินนะคะ ในการพยุงเดินนะคะ หรือว่าในอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในที่จะมาสามารถช่วยนะคะ ในการที่สามารถคนไข้สามารถทำชีวิตประจำวันได้เองมากที่สุดค่ะ เช่นแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำนะคะ ใส่เสื้อผ้านะคะ การที่คนไข้เนี่ยจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตนะคะ ประจำวันได้อย่างเดิม หรือว่ากลับไปสามารถทำงานได้แบบเดิมนะคะ เราก็จะสามารถที่จะวางแผนร่วมกัน แล้วก็จัดโปรแกรมนะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ แล้วเวลาในการฟื้นฟูนะคะ ขึ้นอยู่แต่ของกับแต่ละบุคคลเลยค่ะ เกี่ยวกับทั้งเกี่ยวกับโรคประจำตัวเดิมของคนไข้นะคะ ความบกพร่องที่เกิดขึ้นรอยโรคในสมองที่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เท่ากัน แต่ว่าในการแนะนำนะคะ เราก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยเริ่มฟื้นฟูให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อให้การฟื้นฟูเนี่ยเป็นไปได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ดีที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเวลาทองอยู่ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกแนะนำว่าจะต้องการการฟื้นฟูอย่างเข้มข้นนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ จะต้องฟื้นฟูต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ หลังจากที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะ